มั่ง อัน กูตื้อว่าอยากกูตึงจนก็กินข้าวกับหมู กับแกงหมู ไม่กินกับหมู เบื่อกินปลอมเหมือนกับหมูนั่น อันนี้ กูตักมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยกูตักมาให้กว่ากินข้าวได้กินว่าไม่ได้กินโยกูตำรุด นั่งเลือกเลือกแลเลือกเลือกแลกินก็ไปเพื่อล่ำกันยังหรือว่ากันยังหวยหมูกินได้อะ กินเข้าไป นั่งไม่รู้ตักตันดำจอบมาอันนึงกูตีป้างหำ ป้างหำป้างหำกินเสร็จนอนทางหน้าตีได้จักแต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 กบินขึ้นปลายเปล่าเป็นเคยปลายลูกเนียงไอ้ร้อยนกเอียงไม่รวยพี่แล้วคุณ บ้าเพอ เล่าเรื่องยาแล้วเพอเรื่องนกเอียง น่ารำคาญคุณว่าหนุ่ยกูเกลียดแต่เจ๊งรำคาญแห่งคดีมาหลีระวันย้อนแม่เอ้ยแม่ไม่จำได้เรื่องจักจริง ย้อนแก่ตายโอ่งปน หันย้อนจะดีมาหลีจูดแล้วว่างนี่จากไหนรู้จักโป้รู้จักก้นก็แล้วไม่รู้จักธรรมะคารวะก็แล้ว จริงกูชวนไปทำไรก็ไม่ปล่อยไอ้เปรตนั้นขี้คลานตัวขึ้นก้น กูเว้นจางใจคลานนี่จริงก้นกันลุย เปิ้นเราว่า รำคาญมันแรงไงเรื่องฟันถ้ามันเล่ติดนายเตียงว่าใจมันไม่ช่วยทำไร ใช่ไม่ไปช่วยยายมากันเว้นดูกัน ใช่ไม่ไปช่วยแล้วกูเรื่องที่วันหนึ่งสามไรเลยก็ จริง นั่นวันหนึ่งสามไร ตัววันโกนเลย3 วันไม่ได้ไรรองอยู่หม้อหม้อหม้อ ไรหัวไรหัว แล้วไงมันจบประดิน จริงคนเรามันก็อยากขี้คลานคำว่าคนขี้คลานนี่คำไว้อีได้รวยมากรวยได้ ไอ้น้องเจ้าว่ารวยดังรวยเดิมกันจนอย่างบ้านเรานี่มาจากทุนมันพวกเรานี่ขี้คลานก็ไปลาวกำบาพล กูไม่ใช่กูขี้คลานในวังนี้กูเรียนต่ออยู่เว้ยเมืองนี้ก็ เรียนต่อเรียนไหนร้อยกศน เรียนกศนใจก็ทำไร แม่ทำเพื่อกศน กศนมันการศึกษานอกโรงเรียนก็วันไหนก็ไว้เรียนแล้วทำงานไม่ใช่หรอกไม่ใช่การศึกษานอกโรงเรียน ให้ร้อยกศนกินเจ็ดนอน ไปตั้มนังครูใหญ่ครูแต่อง ไปโอ้ยบ้าคนกันขี้กรานบ้าเพื่อ จริง ตุกจริง ต้องพยายาม จริงอันถ้ามึงไปพบคนใหญ่ๆก็มาตามถ้าสมมติว่า เจ้าจะเด็ดหรือว่าน้ำเพื่อมาพบก็ตามว่านายหนูนุ้ยทำไมนายหนูนุ้ยไม่รวยจนมัน ทำไมนายหนูนุ้ยถึงได้จนผมคลาน อะไรนะครับคลาน ขี้เกียจเหรอใช่ครับ ทำไมถึงได้คลาน คือมันไม่หยัน อะไรนะไม่หยัน ไม่หยันแบบใดเลยครับแบบไม่ปื้อ ทำงานก็ไม่คล่องครับอะไรนะไม่คล่องไม่คล่องแบบไหนแบบมันไม่ปลุกอ่ะ คนชื่อคล่องนอนหลับหรือครับทำไมเห็นว่าปลุกไม่ใช่ปลุกนาคลอง ว่าจะตายทำเป็นหวังไม่เป็น เบอร์ไตกูเวทนาอ่านดื้อเม็ดแล้วความพยายามโตแล้ว โตอย่างน้อยเครียดเจอเบอร์ก็ไม่ตก วันนี้กูกันเศร้าแล้ว ตั้งยีทิพตายซัดเจอเม็ดก็ไม่ตกแล้ว กูไม่ตกวัน